ไม้มงคลสำหรับคนเกิดปีมะเมีย ลักษณะนิสัยของคนเกิดปีมะเมีย ค่อนข้างเบื่อง่าย ทำอะไรไม่จริงจังนะครับ แต่เป็นคนที่มีความสามารถสูง รักครอบครัวมาก มีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นพิเศษ ต้นไม้ของคุณนะครับ ควรจะปลูกต้นเฟื่องฟ้า เพื่อช่วยเพิ่มพลัง ในการทำงานนะครับ ให้สำเร็จลุล่วง เพราะปกติคุณเป็นคนเก่ง แต่มักจะทำอะไรไม่ทน ทำอะไรไม่ได้นาน เบื่อจนวางมือเสียก่อน และควรหาต้นกล้วยไม้มาปลูกนะครับ จะช่วยเสริมส่งให้คุณมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เพราะกล้วยไม้จะทำให้ผู้คนเกิดความประทับใจตั้งแต่แรกพบ นอกจากนี้นะครับ คุณควรจะหาต้นพลูด่างมาปลูก เพื่อช่วยให้บ้านคุณสงบร่มเย็นนะครับ ไม้มงคลสำหรับคนเกิดปีมะแม ลักษณะนิสัยของคนเกิดปีมะแม มีความกตัญญูสูงส่ง ฟุ่มเฟือย ใช้เงินไม่ยั้งคิด ค่อนข้างจะเที่ยวเล่นมากกว่า การที่จะตั้งใจทำงาน ต้นไม้มงคลนะครับของคุณจึงต้องเป็นต้นพลูด่าง เพื่อช่วยให้บ้านอบอุ่น อยู่อย่างร่มเย็นนะครับ และความที่คุณค่อนข้างใช้เงินเกินตัวมากนะครับ ควรปลูกโป๊ยเซียนเพื่อเรียกความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับ จะได้ไม่ขัดสน และเนื่องจากคุณมักเที่ยวเล่นสนุกสนานจนเกินงามเกินไปนะครับ คุณควรจะปลูกต้นขนุนเพื่อช่วยในเรื่องการงานทำให้คนเอ็นดูอุปถัมภ์นะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ก็ควรจะหันมาใส่ใจทำงานให้มากขึ้นยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนเกิดปีมะแมนะครับ ไม้มงคลสำหรับคนเกิดปีวอก ลักษณะนิสัยของคนเกิดปีวอก ชอบเป็นจุดสนใจ ชอบทำตัวโดดเด่น ใจร้อน ทนอะไรไม่ได้นาน รักความก้าวหน้า ทะเยอทะยาน ไม้มงคลของคุณนะครับ ควรจะปลูกต้นมะยมเพื่อให้ผู้คนนิยมชมชอบ ส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงาน เพราะคุณเนี่ยเป็นคนรักความก้าวหน้ามาก เพราะฉะนั้นคุณควรจะปลูกต้นทับทิมด้วย เพื่อทำให้จิตใจสงบ สามารถมีสติคบคิดเรื่องต่างๆได้ดียิ่งขึ้น และด้วยความที่คุณอยากเป็นดาวเด่นนะครับ จึงควรหาต้นสนฉัตรมาปลูกนะครับ เพื่อให้รอบข้างรู้สึกสนใจเห็นว่าคุณสง่างามโดดเด่นนะครับ